เปล่าครับไปถ่ายวันเด็ก นั่งเล่น
พี่กันวันนี้เลิกกี่โมง พี่กันจ๋าเลิกกี่โมง
สี่ทุ่ม
พี่กันจ๋า บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
ครับผม
อย่าชวนพี่ Biggy ถ่ายคลิปอยู่ อ่ะเขา
ครับ
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
น้องให้มา
อุ้ยตายละน่าเกลียดจริงๆเลย อ่ะน้องกัน จับ
ครับ
ยาสระผมนะลูก
ครับ
หมดหมดเอาเอาเอาจริงบอกว่าเลขอะไรมาสองตัวนะสองเจ็ด
เอาเอาหยิบหยิบหยิบ
อยู่นะ
เร็ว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  วันไหนไม่หลอก
หลับตาแล้ว ขอบคุณครับ
สองเจ็ดเต็มที่น้อง ผมตกลงมาข้างหน้า
ครับ
เต็มที่นะครับ